มาแล้วค่ะมาแล้วลาว วันที่สิบเด่นแปดรอง หกเตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อยังสิขยายเห็น เจ๊แดงไม่ได้เขียนใส่ให้เนาะ โอ้ย มันก็มีแห้งแจ้งเตือน ขออภัย นะ ค่ะ เด่นแปดล่องหก หนึ่งแปดสามแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าแปดค่ะ ถ้าหกก็หกหนึ่งหกห้าหกเจ็ด สี่เจ็ดบนล่างนะคะสามตัวก็แปดหกห้าแปดหกเจ็ดแปดหกหนึ่งค่ะ ค่ะ ขอให้ด้วยด้วย เฮงเฮง ถูกแล้วก็อย่าลืมมาลัยน้ำใจนะคะแล้วก็ แคปหน้าจอค่ะเซียนฝั่งทนนะคะซื้อกับมี่ค่ะซื้อเซียนฝั่งทนเนาะเนาะ นะคะ แคปหน้าจอนะคะ ไปค่ะไปเบิ่งท่านอื่นๆ อันนี้ ของใครสินกาแฟ สี่หกเด่นที่สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด บอบอันนั้นเนาะ ลงหลายคนเถอะเจ๊แดงมันอยู่ในนี่นะ โซ่ให้เบิ่งซื้อดอกหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สลับตำแหน่งเอาค่ะ ไปที่ อันนี้คืออะไร อ๋อหมวดเก่า หมวดเก่ามันอยู่ในกลุ่มนะคะเนาะ อ้าวเสียงอะไร รัฐบาลไทยตัวนี้ อันนี้คือแอดกาแฟดำ นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าสิลงรัฐบาลไทยแอดกาแฟดำ นะคะ <coughs> เด่นหนึ่งรองหกไปคนละอย่างเลยนี่มื้อนี้ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หกเจ็ดหกแปดหกเก้าหก กันหนึ่งหนึ่งหกหกแอดกาแฟดำนี่เพิ่นกับเขาเรื่อยเด้ค่ะบ่ปากนิ่งนิ่งเงียบเงียบบ่หวือหวาแต่เข้าด้วยถ้าเข้าก็เข้าทั้งแต่ส่วนมากมันจะออกตกกลับน้ำเนาะ แล้วก็บนล่างถ้าออกออกบนล่างเนาะค่ะ ถึกบนล่างบนนี้เนาะเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หกหกหกหนึ่งหกหกหกแปดหนึ่งหกแปดหกค่ะ โทษ ถ้าเพิ่นออกเพิ่นออกบนล่างแต่เลขสามตัวบ่ท่านเห็นออกเนาะเห็นไก่เคียงเนาะค่ะเนาะนานๆที่จะออกตัวสามตัวนะคะก็เจาะไปที่ศูนย์กันแล้วกันศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกสี่หนึ่งสี่เจ็ดหก หกหนึ่งแปดหนึ่ง ศูนย์หกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกค่ะวาสนาพารวยค่ะ เล่นได้ทั้งห้าน้อยเด้อค่ะลงคลิปไปพร้อมกับคลิปใหญ่แล้วผู้บ่ได้เห็นคลิปใหญ่ก็แคปหน้าจอเด้อค่ะเมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็สี่หกตรงๆอยู่ตรงเจ็ดเก้าเนาะตัวเจาะเลยแปดเก้าเจ็ดเก้า แปดศูนย์ เน้นๆกับเจ็ดแปดค่ะศูนย์เจ็ดแปดเก้าแปดศูนย์นะคะนะเล่นได้ทั้งสามห้าน้อยเด้อค่ะเด้อนี่นะ แล้วก็เจ๊หมวยกทม เจ๊หมวยกทมเพิ่นมาตัวใดงวดนี้ มาแปดคือกันนะแปดสองแปดสี่แปดเก้าเก้าสองเก้าสี่สองสี่ค่ะ ค่ะ เจ๊หมวยกทมนะคะก็โด่งดังอยู่ในกลุ่มเหมือนกัน เพิ่นวิ่งตัวใดเพิ่นคือบ่ให้ตัววิ่งนะ อันรัฐบาลไทยลงไปแล้วค่ะ นี่ห้าน้อยเพิ่น อืม ห้าน้อยเพิ่นมือนั่นเห็นบ่ออกโอ้ยลาวนะออกสี่หกนะของของวาสนาพารวยออกสี่หกตรงๆเลย มางวดนี้ก็ลืมกันหรือยัง นี่ค่ะ แปดเก้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์เจ็ดแปด เล่นน้อยๆได้ก็ตรงๆส่วนมากจะออกตรงๆนะคะเนาะ แล้วยังใครอีก ยังของ อันนี้เซียนฟังทน ยังของอันนั้นไปท่านผู้ชมอย่าเฝ้าไป เพิ่นกับเขาทั้งบนทั้งล่างเด้ ลุงลุง <coughs> แอดลุงตะวันเนี่ย นี่ค่ะ แอดลุงตะวันเพิ่นเขาทั้งบนทั้งล่างเด้ แถวหนึ่งแถวสองนะหนึ่งหก เด่นหกกับสอง เพิ่นให้หลายตัวโพดตัวรูดเนาะ หนึ่งหกเก้าหก เจ็ดหกแปดหก เจ็ดสองเก้าสองสี่สองห้าสองเตรียมเพิ่นมาหกกับมา หกอยู่หลักหน่วยสองกับหลักหน่วยค่ะหกเจ็ดสอง หกเก้าสองค่ะ กันห้าเก้าสองหกสามสองค่ะนี่ก็มันหลายตัวโพดแต่ว่าลางเที่ยก็ถือทั้งบนทั้งล่างลางเที่ยก็ถือตัวเดียวลางเที่ยก็ถือตัวกลับจังซี่แหม ซึ่งมันหลายตัวมันก็ มันก็เล่นยากอยู่พอสมควรนะคะ มีตัวกันด้วยก็แปดเก้าสิบสิบเอ็ดเนาะ เอา เบิ่งประกอบการตัดสินใจเบิ่งหลายๆคนค่ะท่านผู้ชมเนาะ งวดที่แล้วถูกไหมงวดที่แล้วออกอะไรสี่หก ก็ถูกอยู่นะคะ นี่ สี่หกหกสี่ เข่าอยู่นี่ หกสี่เนี่ยออกตัวกลับนี่เพิ่นกระเด็นหกเด่นก็มีสี่นำเป็นตัวรองเนาะ หกสี่ออกตัวกลับนำแต่ว่าหลายครั้งที่เพิ่นออก งวดนี้ออกตัวใดฮึ มาอยู่คือกันเด้ แต่มาตัวใดมาเจ็ดแปดเจ็ดแปดกับรัฐบาลเนาะ เอาออกหาสี่ ห้าสี่ กับแปดหก เอ้าออกตัวกลับเข้าอยู่ตัวน่ะ เพิ่นให้สี่ห้ามันออกห้าสี่เอาน่าสิเล่นของเพิ่นได้เนาะซั่นเนาะ นี่ค่ะหกตัวนี้เล่นได้เลยอย่าลืมกลับพร้อมเนาะค่ะ หนึ่งหก เก้าหกเจ็ดหกแปดหก เจ็ดสองเก้าสองสี่สองห้าสองค่ะ ถ้าเชื่อบ่เล่นของไผก็เล่นของเพิ่นกลับตัวนำก็เล่นหลายตัวแต่ว่ามันก็ถูก ได้กำไรหน่อยก็บ่ได้ซื้อปลาทูเนาะค่ะเนาะ เนาะ เป็นกำลังใจให้ J Dang นี่เด้อค่ะเด้อ นี่นะคะ แคปหน้าจอได้แล้วบ่คะ สนใจแคลเซียมก็ทักมาเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด นะคะ ก็แคลเซียมบำรุงกระดูกบำรุง แก้ปวดฟันนำเด้บำรุงฟันพร้อมทุกส่วนของกระดูกเลยข้อต่อต่างๆนี่ มันสิมีการยืดหยุ่นได้ดีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หายปวดด้วยแล้วก็ โรคเกาต์บวมน้ำมือน่ะจะเซาบวมน้ำขาก็เซาบวมค่ะท่านผู้ชมเนาะหายบวมค่ะตัวนี้น่ะ บวมบวมของโรคเกาต์เนาะข้อต่างๆได้รับการขายดีมาสี่ปีห้าปีแล้วเนาะค่ะ ที่หลังครีมมาปีเดียวเองปีแรกขายครีมปีที่สองก็ขายตัวนี้เนาะค่ะอาหารเสริมบำรุงกระดูกผู้ใดว่าเป็นกระดูกก็บำรุงไว้ค่ะเพราะว่า เขาจะไปซ่อมแซมกระดูกคุณให้แข็งแรงแก่ตัวมามันจะได้ไม่เป็น มันจะมันจะได้เป็นอย่างกระดูกพรุนไหม กระดูกจะไม่พรุนเนาะค่ะเนาะ เวลา ล้มก้นกระแทกก็สิบ่แตกบ่ร้าว ส่วนมากเห็นล้มแน่นิดหน่อยร้าวล้มแน่นิดหน่อยแตกบ่ว่าเด็กน้อยเด็กน้อยน่ะกินขนมหลายเกินไปผงชูรส อันนี้ยังเครื่องปรุงของเขาน่ะหลายเกินไปเด็กน้อยกระดูกผุดีดีค่ะท่านผู้ชมเป็นอีหยังล้มนิดล้มน้อยกระดูกร้าวกระดูกแตกลูกหลานอยู่บ้านนะ เนาะเห็นหลายๆคนก็เป็นวัยรุ่นอยู่นี่แทนที่สิกระดูกแข็งแรงนี่กับกระดูกปุบเปาะกระดูกกระดูกเปราะร้าวแตกง่ายแหมเวลา รถล่องรถกระแทกแน่นี่เป็นโลดสมัยตะกี้ว่าเป็นนะคะกระดูกแข็งแรงเนาะกระดูกแข็งแรงทุกมื้อนี่เขาส่วนมากอะบ่ค่อยได้ดูดนมแม่บ่เอาแคลเซียมออกมาจากร่างกายแม่เพราะเท่าใดเนาะก็ทำให้กระดูกไม่แข็งแรงถ้าผู้ใดได้กินนมแม่น่ะกระดูกเขาสิแข็งแรงค่ะ ก็ไปแย่งแคลเซียมจากแม่มาได้ลูกหลายคน ยิ่งแคลเซียมยิ่งออกจากร่างกายแม่หลายเท่านั้นเพราะฉะนั้นแม่แม่ต้องกินแคลเซียมไว้เพื่อว่าจะได้มีแคลเซียมป้องกันกระดูกผุกระดูกพรุนในวันข้างหน้าเนาะค่ะเนาะต้องกินไว้ นะคะแล้วก็สายตาก็เหมือนกันสายตาฝ้าฟางเนี่ย เกิดจากมันไม่เพียงพอแก่ร่างกายอะไรสารของเขาน่ะตัวนี้เป็นตัวเสริมเป็นอาหารเสริมไปเสริมสารสารทุกอย่างในร่างกายของเฮาเอนไซม์เอนเซอร์อย่างตามภาษาแพทย์เนาะ อัน กินเข้าไปมันสิเสริมสร้างนะพอเสริมสร้างมีดีมีกำลังแล้วมันก็ไปส่งที่สายตาของเราให้มันแจ่มแจ้งหัวสมองก็แจ่มแจ้งอารมณ์ก็แจ้งค่ะเขาบอกว่าอารมณ์ก็แจ่มแจ้งนำเนาะอารมณ์ก็เบิกบานด้วยเนาะ ตัวนี้นะ ด้านอารมณ์ด้านสมองด้านสายตามันเปิดเบิดค่ะเมื่อคุณได้รับสารอาหารครบสายตาก็เปิดสมองก็เปิดเนาะค่ะ ครบสารอาหารในอาหารเสริมตัวนี้นะคะ สายตาฝ้าฟางก็จะแจ่มแจ้งขึ้นเนาะ เนาะด้วยสารผลไม้สิบสองชนิดนี้นะคะ สรรพคุณมากมายบ่ต้องเว้าถึงค่ะทุกมื้อนี้ยาเขาดีมีอย.ค่ะถ้าบ่มีอย.บ่มีไผกล้าขายหรอกแม้แต่ตามร้านเขาต้องมีเภสัชขายเนาะทุกวันนี้กฎหมายควบคุมนะคะอันนี้เป็นอาหารเสริมผู้ใดก็ขายได้ค่ะถ้ายานี้มาขายไม่ได้นะคะ ก็มันเคลือบแฝงมากับอาหารเสริมนะคะตัวนี้เนาะแล้วก็ครีมทำให้หน้าสวยหน้าใสทำให้เจ๊แดงมีทุกมื้อนี้เนาะเป็นใบหน้ามีเท่านี้เน่ะก็เพราะครีมตัวนี้ ครีมตัวนี้มื้อนี้สั่งมาอีกละห้าสิบกระปุกนะคะห้าสิบ ห้าสิบชุดมันห้าสิบกระปุกห้าสิบชุดก็เป็นเงินไม่น้อยนะคะน้องๆแสนเนาะค่ะเนาะซื้อแต่ละทีเป็นแสนเนาะค่ะเนาะสั่งเข้ามาน่ะนะ แพงคือกันแต่ว่าก็พอจับต้องได้มันก็ชิ้นละหกร้อยเองเดือนหนึ่งใช้ได้สองเดือนเดือนกว่านะคะสีขาวยิ่งได้ใส่ฮอดสามเดือนถ้าผู้ใดสีอันนั้นนะสีขาวนี่ใช้ได้สามเดือนถ้าใครประหยัดเนาะ ถ้าหน่อยๆเอาค่ะทามากก็ได้มากทาน้อยก็ได้น้อยแต่มันบรรเทาไป ดีกว่าไม่ทาซะเลยไม่ทานี่ก็หนาแห้งโรยล่าเหมือนต้นไม้ที่ไม่ได้น้ำเนาะถ้าเฮาทาไปแล้วใส่ไปแล้วก็เหมือนต้นไม้ที่ได้ฝนมันเปล่งปลั่งเหมือนคนเลยค่ะคนก็อย่างนั้นเลยเปล่งปลั่งไปด้วยเนาะค่ะเนาะเอาฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามสั่งซื้อครีมสั่งซื้อ ทุกอย่างที่บอกมาศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด เจ๊แดงก็นำเสนอตัวเลขมาฝากมาตอนแล้วเอาของดีมาฝากเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพสายตากระดูก หน้าตาแจ่มแจ้ง เนาะค่ะก็จะมีปัญญาเฉลียวฉลาดคิดค้นยังเกิดขึ้นมาไว้เนาะเมื่อเราสบายใจในการมองตัวเองดูดี สมองก็เปิดคิดอย่างออกไว้ค่ะเนาะถ้าเห็นตัวเองโอ้ยเหี่ยวเสาหน้าตรงนั้นก็ดีแต่ตรงนี้อารมณ์บ่ไปเลยค่ะบ่เปิดได้แต่สมองนะเนาะอ้าวเปิดแล้วก็เงินเปิดด้วยนะคะขอให้ท่านทุกท่านมีเงินมีทอง เต็มกระเป๋าล้นกระเป๋าจ่ายเท่าใดก็บ่เบิดใช้ปานใดก็บ่เบิดลังเข้ามาลังเข้ามานะคะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ